สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะเนาะเราก็มาตอนค่ำกันนะครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ ตุ๊กแกตุ๊กแกหรือเปล่านะฮะอยู่บ้านใครนะฮะเราก็ต้องไปตามดูกันนะครับอ๋อนี่เลิกงานมาครับ เพิ่งเลิกงานมาจากขุดมันนะ เอฟ ซี เหนื่อยบ่ไม่เหนื่อยนะครับผมบอกไม่เหนื่อยนะฮะอ่านะฮะก็จะมานอนนะฮะ เอฟ ซี ว่างนะครับเพิ่งเลิกงานเพราะว่าอ่าค่ำแล้วนะครับต้องมานะฮะนี่น้ำเต้านะครับอ่านะฮะน้ำเต้าสามลูกนะครับเนาะน้ำเต้าเขาสื่อว่าอะไรนะครับสี่ลูกเลยนะเขาสื่อว่าเผื่อ
ฮะ
สื่อเพลือดีนะ
คือของโบราณโบราณ
อ๋อสื่อว่าไปเลยเอามา
ของโบราณโบราณตะกี้
เอามาแขวนเพื่ออะไร
เอากับของโบราณโบราณตะกี้ตะเก้าปู่ย่าตายาย
นะฮะนะเพื่อเสริมบารมีนะฮะ
อืม
อ่านี่นะครับเราก็จะไปดูว่าเสียงตุ๊กแกมาจากบ้านไหนนะฮะไปแล้วนะครับไปแล้วนะฮะไปแล้วจะไปทางไหนเนี่ยเราก็จะเดินมานี่นะ เอฟ ซี มาฟังเสียงตุ๊กแกนะฮะตุ๊กแกมันร้องตรงไหนนะ เอฟ ซี อันนี้ต้นหมอนนะฮะต้นหมอนเรียงรายกันอยู่อันนี้ห้องครัวนะฮะเราจะดูตุ๊กแกอยู่ตรงไหนอ่ะกับแกมันห้องกันเลยว่างั้นนะฮะกับแกมันห้องกันเลย
แล้วนี่ยินเสียงกับแก้มของได้
ห้องได้ยินดู
นี่ยินอยู่กันเลย
แอบมาแถวนี้เปล่าวะ
เอาแล้วมานี่มิ
อืมมาเลยเดี๋ยวนะเข้าไปดูข้างในนะ เอฟ ซี ว่าอยู่ไหนอะแถวนี้นะมั้งโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ขึ้นเนี่ยอันนี้คืออะไรมอดหรือเปล่าอ่านี่นะฮะตกใจหมดคืออะไรนะฮะตุ๊กแกมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาตุ๊กแกนะ เอฟ ซี อ่าโอ้ปวกบานเลยอะปวก เอฟ ซี ปวกเต็มเลยนะครับตู้หลังตื้อเราต้องหาตุ๊กแกนะฮะนี่มันจะอยู่ในซอกนี้หรือเปล่านะฮะนี่นะฮะดูดีๆนะฮะเดี๋ยวมันโผล่มา อ่าไม่มีครับ หลังตู้ล่ะ ไม่มีนะฮะ ได้ยินเสียงแว่วๆนะตุ๊กแกร้องนะฮะ เอฟ ซี โอ้ไข่อะไรนะฮะ โอ้ ไข่อะไรนะ เอฟ ซี มีหางด้วยฮะ นี่นะไข่นะครับ เอฟ ซี เป็นไข่
ใช่มันเอาโตมันอยู่กันเลยสาวันนี้
จากเลี้ยว
มันไม่ได้โตมันนะมันได้ขี้แล้วเหรออันนี้น่ะ
อันนี้ไข่เพื่อสนี่นะ
ไข่ยังไม่อยู่อ่ะ
เออมันเตะมันอันนั้นแล้วนี่
โอ้ยมันไข่มันแตะนั่นแหละที่
มันเป็นอันนั้นแล้วเนี่ยเป็นไข่นะครับมีไข่ด้วยนะครับ นี่นะฮะ
มันไข่เก่ามันอันนี้นะ
นี่นะฮะ แสดงว่ามีอยู่นะฮะ
มีได้มันไข่เก่าก็
อ่า อืม
อันจอกมาคล้องเราไปขายแล้ว
เอาละฮะ เอาไปได้ละ
เอาไปขายแล้ว
เราต้องสำรวจให้ดี
แม่มันน่ะ
ลูกมันล่ะ
นี่เสียงมันฮ้องแกเฮ้อตุ๊กแกน่ะ
อืม เราต้องสำรวจดูดิ
มันจอกมาคล้องเอาไปเบิดแล้ว
เนาะ อ่าฮะ
เพื่อนเขาน่ะเด็กเขาไม่ได้รับซื้อมาบอก
ไปเลย
เพื่อนเขาไม่เป็ดน่ะ
รับซื้อ
เขารับซื้อตุ๊กแกอยู่ฮันเด
ไม่รับซื้อนะฮะนะ ตามบ้านเลยแล้วก็ต้องสืบดูนะฮะ ไม่มีนะ เอฟ ซี มีหรือเปล่านะฮะไม่มีนะฮะ เอาดูดีๆนะ เอฟ ซี เนาะ อ่า นี่นะฮะ หลังตู้เย็นเปล่า มีนะฮะ อ่าครับอันนี้ไม่มีนะครับหลังนี้ไม่มีนะฮะ นี่คืออะไรนะฮะ หลังตู้หลังตู้ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะฮะ เอฟ ซี เนาะ เราก็จะไปดูบ้านหลังนู้นมีเปล่า บ้านหลังนู้นมีไหม อ่านะครับไม่มีนะครับ เอฟ ซี เนาะ ได้ยินเสียงแว่วๆมาตุ๊กแกตุ๊กแกร้องนะครับ อ่า ฮะ ข้างนอกไหม
เขามาฟ้องไปเบิดแล้ว
ไม่มีฮะ ไม่มีนะครับ เราเดิน หากันนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับมีหรือเปล่านะฮะ ไม่มีครับ มีนะฮะ หรือว่าบ้านหลังนี้มีนะฮะ ดูฮะ อันนี้รังนกนะ เอฟ ซี รังนกนะฮะ มีหรือเปล่า เราต้องส่องดูนะ มีแต่จิ้งจกนะ เอฟ ซี นี่นะครับจิ้งจกนะฮะ ไม่มีตุ๊กแกเลยนะครับจิ้งจก อ่านะฮะ นี่นะครับจิ้งจกนะฮะ สองตัวเลย
ผู้น้อยน้ำได้แห้งแล้วเบิ่งน้ำนะ
อ๋อฮะ ไม่ได้กับแกบ่ตัวนี้นะ
ฮะ
ไม่ได้กับแกบ่
โอ้มันมีได้หลิว มันยามฝนเนาะ
บ่ ได้ยินได้ยินเสียงหัวกับแกอยู่บ่
มันมีได้
ไม่ได้ยินนะไม่มีนะบ้านนี้นะฮะ
ยามฝนพอแล้ว
เอฟ ซี
ถามมาเจาะไปถามมาเจาะเทพนี้มัน
ไปดูบ้านอื่นนะฮะ อ่านะฮะ อ่านะครับ สรุปว่าสองสองบ้านนี้ไม่มีตุ๊กแกนะ เอฟ ซี เราเดินไปดูข้างหน้ากัน อ่าฮะ รถไถ มัวมัวนิดหนึ่งนะภาพ เปิดแฟลช นะ หรือว่าบ้านนี้มีนะฮะ เอฟ ซี อ๋อนะครับ มีหรือเปล่านะฮะ โอ้นี่ไงนะครับคืออะไร อ่าจิ้งจกนะ เอฟ ซี เยอะมากเลย อ่า อ่าเจอจิ้งจกเจออะไรนะฮะ ไหนอ่ะมันไปไหนแล้ว
โอ้ไปลงเสื้องามแท้นี่แม่กูเลยซื้อมาเฮือนน่ะ
อ๋อโอเคนะครับสรุปว่าตุ๊กแกไม่มีนะครับมีแต่จิ้งจกนะฮะ
พี่ซื้อมาแล้วบ่ร้านนี่น่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแมงทับภู ชาแนล ครับขอบคุณมากครับ